รถเข้าเกียร์อยู่จะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ไหม เอฟ ซี ถามมานะครับทุกคนเนาะ ปกตินะครับ ถ้าเราเหยียบเบรกเนาะก็จะขึ้นกุญแจสีเขียว แต่ว่าตัวนี้นะครับไม่ขึ้นเลยนะครับ กดปุ่มสตาร์ทดู ติดแค่ระบบไฟนะครับ เหมือนเรากดปุ่มสตาร์ทสองครั้งเลยทุกคน แต่ว่าเครื่องยนต์ยังไม่ติดนะ เพราะว่าเข็มรอบเครื่องยนต์นะครับ ยังไม่ขึ้น กดอีกครั้งนะครับ ก็ดับไปเหมือนเดิมเนาะเหมือน on ระบบไฟนะครับ ลองเข้าเกียร์ N ดู ปั๊บ เกียร์ N นะครับเหยียบเบรก ไฟกุญแจนะครับ ก็ไม่ขึ้น แต่ว่านะครับ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ติดไหมทดสอบดูนะครับ เครื่องยนต์ติดนะครับ เพราะว่าเข็มรอบเครื่องยนต์ขึ้นทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนเหยียบเบรกสตาร์ทไม่ขึ้นกุญแจนะ นี่ ลองเกียร์ P ดูนะครับปั๊บ เกียร์จอดเนาะทุกคน ดับเครื่องใหม่ก่อนปั๊บนี่ ถ้าเหยียบเบรกปกตินะครับ มันจะขึ้นกุญแจแบบนี้ นะครับ ในตำแหน่งเกียร์ P ไฟตัวนี้นะครับ เป็นสีเขียวคือกุญแจอยู่ในรถเลย ทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สรุปเอาง่ายๆเลยนะครับ รถจะสามารถติดได้ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P กับเกียร์ N นะครับ ถึงจะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้